ล้างเอาแป้งไหมไปยัง
ลิ
ล้าง เอาแป้งไหมไปเร็วๆ
ว่าไงวะ
หล่อ เอา หล่อมากเนี่ย
เสร็จแล้วป้ารับคุยไปแบบน้ำอาบน้ำ
เอาลิ เดี๋ยว
ไม่ตัด
ทรงนี้กำลังอินเทรน
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
อยู่
เหมือนยังไงอะไรนะอะไรนะที่เล่น
ไม่เอาเหอะ
โกโก้โจโจโจโก้อะไรอย่างงี้ใช่เหรอ
ไม่เอา
ทรง
ผมคือแจ็คแป๊บโฮ
ตัดผมแม่
ผมคือแจ็คแป๊บโฮ
เอาเร็วๆละ
อากาศอากาศฟันหัก
ละไปเอาแป้งมา โอ้โหทรงนี้น่ารักอะลิ
ดูเฉยๆดิ เฉยๆดิ
เฮ้ยทรงนี้กำลังหล่อเลยนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
อุลตร้าแมนเซเว่นไงที่มันมีตรงนี้เหรอ
เหมือนอะไรนะ ที่มีสองแถวอ่ะ
ไม่ต้องใส่โง่เลย
เนี่ย อะไรเอาทรงไหนอ่ะ
นี่เป็นทรง นี่เป็นทรงแตงโมนะ
โอ้โห
นี่เป็นทรงแตงโมนะไอ้โง่
น่ารักน่ารัก
ไหนไหนมาดิ
ไม่เป็นทรงแตงโม
เนี่ย
ไปดิหันไปดิ เอาดิ
ได้อยู่ได้อยู่ เอาก็เอาไหม
ไม่เอา
ไปดูกระจกอีกแล้ว
ไปดูดิ
ดูกระจกมาแล้วครับ
ฮะ
กูจะตายอ่ะ
ไง
อะไร
อ่ะ
เออ
เปลี่ยน
พอเหอะพออะไรล่ะก็ทรงเนี้ย
เฉย
แล้วเอาไหมอ่ะ อ้าวหมดแล้ว
ไว้ข้างหนึ่งละกันไว้ข้างหนึ่งเท่ไว้ข้างหนึ่งเท่
ไปแล้วอ่ะ
ไว้ข้างหนึ่ง ไว้ข้างหนึ่ง
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาก็เอาไป
เอาไหมอ่ะเอาไหมเนี่ยทรงเนี้ยได้อยู่นะลิฮะ ล้าหัวล้อล้าเดี๋ยวดูท่า
ไหนดูดิไหนดูดิ โอ้เท่
ดูทรงล้าบ้างนะ
ไม่ไปดูไอ้นี่เลยมันโคตรจะ เอาละข้างเดียวไอ้ ล้านตา
ก่อนจะแกล้งกับป้าแล้วป้าเปลี่ยนไปก่อนนี่ไง
อาลิ อย่าแกล้งแบบป๊า เดี๋ยวป๊าตัดให้แหว่งไปเลยนะนี่ฮะแกล้งอ่ะ ต้องพูดกับเขาดีๆก่อน
ตัดหัวแม่งเลยตัดหัวแม่งเลย เดี๋ยวมึงจะตัดปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะรีบไปดูกระจกก่อน
เละ
กูเห็นละ
ไม่ต้องดูแล้ว
กูเห็นละ
ดูนี้ก็เห็นแล้วกระจกเนี่ยนี่ดูตรงเนี้ยใสๆเนี่ย
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว เท่ไหม
เห็นนะ
แล้วไม่เท่เลย
เท่ป่ะป้าว่าเท่นะ
เท่แล้ว
พอไปวัยรุ่นนะหนีเลยหนีจ้าเลย
ทีไปหน้าพิงไปหน้าหมู่บ้านเขาจะดูว่าเท่เลย
โอ
โอ้โห้
ไปละ ไปละ
อะไรของมันวะ
เดี๋ยวดูคนหัวล้อเนี่ยนาระเนี่ยเดี๋ยวดูทรงของนาระนะครับ
เดี๋ยวก็ร้องไห้
ดูนะ
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ดูดิ หล่อแล้วหล่อแล้วลิ แค่นี้
แค่นี้พอนะ
ฮะ
เอานี้พอ
อะไรนะ
แค่นี้พอ
ดูหัวเราะอร่อยเลย
ไม่เสร็จเลยตัดไม่เสร็จมันแบ่งอยู่เลยตัดทั้งหมดก่อน
นาระ
อะไรเนี่ย
หัวเราะอร่อยเลยเดี๋ยวดูทรงนาระนะ เดี๋ยวดูนะ จัดไปเลยนะทรงนาระ อยู่บ้านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวอยู่ที่บ้าน ฮะ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับแต่หมายถึงว่าอยู่บ้านช่วยชาติครับ
ภูริ ร้ายเพิ่งจะป้าตัดผมภูริอยู่
ช่วงโควิดช่วงนี้เราก็ตัดผมกันเองครับ ดู ทรงน้องภูริ เป็น เณรน้อยเจ้าปัญญาไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวทรงนาระจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเคเราจะกินกัน
นะ อ้าว ตาน้องนาระนะครับ เดี๋ยวดูนะ ทรงจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย ดูนาระ สู้ตายละ <laughs> เอาทรงไหน
ส่งแล้วได้ส่งแล้วเราบอกแล้ว
อ๋อเราบอกช่างตัดแล้วเหรอ เอาทรงไหน
เราบอกเร็ว
เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็กระซิบบอกช่างตัดแล้วครับ ว่าจะเอาทรงไหน ดูดิ มันจะออกมาเป็นทรงอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่ดูช่าง ช่างกำลังตัดให้เป็นทรงอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เนน้อยเจ้าปัญญา
<laughs> นี่น้อยเจ้าปัญญา
มันแทงมันแทงมันแทง
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นกุมารน้อยครับ น้องนาระเป็นกุมารน้อยครับ <laughs> ดูได้ ได้ไหมจะได้เป็นกุมารน้อยไหม
มาเนี่ยมีตรงจุกตรงนี้ตรงจุกตรงนี้เนี่ย
เอาเดี๋ยวให้มันกลมๆหน่อยดิ ใครว่านาราเพี้ยน นาราจะเป็นกุมารน้อยครับ
แล้วก็เพียง
เป็นไปเลยกุมารน้อยเนี่ย นะซนเหลือเกิน ซนซน คันเหรอ เดี๋ยวไปอาบน้ำเดี๋ยวอาบเสร็จแล้วนะ